สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่แม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมีนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเดินไพ่2ถ้วย ไพ่6ดาบค่ะ2เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ชาวราศีมีนลัคนามีนบางคนนะคะ อาจจะได้พบได้เจอกับคนที่ถูกใจเนาะถูกใจใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ นะแล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ บางคนคบกันนะคะ แล้วก็ คบกันมานานสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ผ่านทุกข์ผ่านสุขร่วมกันมานะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มีการขอแต่งงาน มีการขอมั่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนาะ หรือบางคนนะคะ มีการตัดสินใจที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่นะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งเป็นสถานการณ์ของคนที่เขาเรียกว่าตัดสินใจนะคะที่จะ เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ใช่แค่ถิ่นฐานที่อยู่นะ แต่เปลี่ยนศาสนาเลยไปเลยก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนศาสนา อะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ บางคน อาจจะ พบเจอพูดคุย หรือศึกษาดูใจอยู่กับ พ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนตุลาคม 2567 เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็น4ไม้เท้าค่ะ ไพ่ World นะคะ Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมบางคนวางแผนนะบางคนวางแผนที่จะเดินทาง พบเจอนะคะครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเนาะไป เขาพาเขามาเจอครอบครัวเราหรือเขาพาเราไปเจอครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนมีงานมงคลมีงานมั่นมีงานแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้หรือบางคนมีข่าวดีมากกว่านั้นอีกก็คือมีน้องนะคะตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้นะคะเนาะก็หมายรู้สึกว่ามันเป็น บรรยากาศที่ดีอะที่อบอุ่น เป็นบรรยากาศของ ความเขาเรียกว่าความยินดีเป็นบรรยากาศของงานรื่นเริงงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลอง นะคะแล้ว เป็นบรรยากาศของความอบอุ่นเป็นบรรยากาศของความเขาเรียกว่าอะไรอะ พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรประมาณนี้อบอุ่นไปในเวไปในทิศทางที่มันดีการเดินทางก็ดีนะคะเนาะซึ่งหมายรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอะค่ะในเรื่องราวของความรักเป็นช่วงเวลาของความสบายอกสบายใจ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนที่คุณคิดถึงนะคะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะคะอยู่ในสถานะไหนเนาะขอให้คุณและเขารู้จักกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวมีนก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่9ไม้เท้าค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่8เหรียญ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขา เอาจริงๆแล้วว่าคุณถามว่าคุณมั่นใจหรือคุณแน่ใจกับคนคนนี้มากขนาดไหนในการฝากชีวิตในการแบบใช้ชีวิตคู่ร่วมกันน่ะ ไม่รู้สึกว่า9เต็ม10แหละนะคะ คุณและเขาอาจจะผ่านช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากด้วยกันมา ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะ แน่นอนว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก แต่คุณก็จะพยายามนะคะ ประคับประคองแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆดีขึ้น คุณรู้สึกอยากทุ่มเท นะคะ ทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็มองอนาคตกับคนคนนี้ไว้นะคะ มีการวางแผน มีการทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ เราอาจจะอยู่ไกลกันในบางคนนะคะ ในบางความสัมพันธ์อาจจะมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วยเนาะ อยู่ไกลกัน การที่มีเขาเป็นคนรัก คนภายนอกไม่เห็นเขาไง เห็นคุณคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เหมือนกับมีก็เหมือนไม่มี แต่คุณก็รู้ในจิตใจของคุณ รู้ในตัวของคุณเองแล้วว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณเลือกคนคนนี้แล้ว อะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ <coughs> Hermit และเป็นไพ่ The Fool ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีกันลัคนากัน ราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไร เอาจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวเขา เขามองอนาคตกับคุณแน่นอนแหละนะคะ เนาะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ ต่างคนต่างไม่ได้ดั่งใจกันบ้าง แต่เขาก็ยินดีนะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะศึกษา พร้อมที่จะเรียนรู้กันไป นะคะ เขาชอบคุณตรงที่ว่า เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจอะ เขาสบายใจมาก ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากๆในชีวิตที่จะต้องเจอ พอมีคุณอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันง่าย มันไม่ต้องกังวลอะไรประมาณนี้ ถึงมันจะน่ากังวลก็เถอะ แต่เขาก็จะไม่กังวล มากเท่ากับ ตัวคนเดียวของเขาเองอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ Death ค่ะ มีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ Temperance ค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่ไม่บอกเนาะว่า มีโอกาสนะคะที่จะได้ทำความรู้จักกับครอบครัว จะมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ ปรับเลื่อนสถานะขึ้นไปนะคะ ให้โอกาสกันและกันได้ศึกษากันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่จะพานะคะ ให้ทั้งคู่ไปสู่เขาเรียกว่า ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะบางคนอย่างที่บอกว่าบางคนอยู่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เดินทางไปเจอครอบครัวเขาเดินทางมาเจอครอบครัวเราอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะนะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ3เหรียญค่ะ5ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะไพ่ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของความรักก็คือ มีอะไรให้ปรึกษาให้พูดคุย อย่าคิดไปเอง เขาเรียกว่าอย่าคิดไปเอง อย่าคาดหวังไปเอง โดยที่เราเขาเรียกว่า เราฟุ้งซ่านไปเองอะไม่ได้นะให้ช่วยกันให้คุยกันให้ปรึกษากันประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปมันอาจจะมีบางสิ่งในเรื่องของความรักอะค่ะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่อย่างน้อยถ้าหากว่าคุณและเขาอะยังมีความรักเป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่ตรงกลางอะไม่รู้สึกว่าตรงนั้นอะมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวคุณและตัวเขาผ่านพ้นวิกฤตอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องที่ไม่เข้าใจเรื่องที่ ทำให้ผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ยไปได้จะข้ามผ่านไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ